สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อย
มินตาสาวลูกติดจ้าอยากหัวเราะพ่อใหญ่
หัวเราะ
นะ
หัวเราะเลิศ ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส
มามื้อนี้
มากินอาหาร
เมนูป่นกบของเฮาคู่รักไทยลาวสองคนเนาะมื้อนี้เมนูป่นกบ
ป่นกบ
อันนี้ก็ปิ้งกบก็คู่รักไทยลาวคือกัน
เดี๋ยวเอามาให้เพิ่งมาสู่เบิ่งนี่ครับอาหารในในอาหารในโต๊ะเฮามื้อนี้
นี่ นี่อันนี้ป่นกบ
ป่นกบ
คู่รักไทยลาวฝีมือมินตาคนเดียว
ป่นกบสามตัวใส่มะเขือ
อันนี้ปิ้ง ปิ้งกบนี่ทุกคนถ้าเฮาปิ้งแล้วมันมันจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน
ปิ้ง ปิ้งกบ อ่า
นี่ถ้าปิ้งกบ ทุกคนก็คงก็จะได้กินเรื่อยๆอยู่เนาะปิ้งกบทา
<laughs> อ่าถ้าปิ้งปิ้งใส่ปิ้งใส่หีบมันจะเป็นอีกท่าหนึ่ง
แมนอันนี้เฮาปิ้งใส่กระแตะเนาะ
อันนี้ก็มีผัก
มัก
สารพัดผักคือเก่ามักอึนะครับ
มักอึ แม่น
มาครับพี่น้องมามากินข้าวนำกันเด้อ
มาทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแม่น
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคุยป่น คุยป่นกินกับอ่าปิ้งกบนำอื้อข้อยไปเล่นดินไหมติดมืออีกละ
ของก้อยก็ติดคือกัน
ผมมาไปล้าง
บ่แม่นถูกเลขอีกบ่
งุ้มงุ้มงุ้มน้ำแต่หอยมื้อเช้าเนี่ย
บ่
หอยมีอยู่สี่สี่สี่อ่างไปล้างล้างล้างอ่างเพิ่น
คือว่างุ่มดุแท้หอยนี่ก็ได้ มาทุกคนกินข้าว
แล้วก็เติมน้ำ
กินข้าวคุยกันเด้อ ป้าโทเสียบๆอืม กินแล้วมันต่างเป็นยังไง
<laughs>
แต่ว่า มื้อนี้มาลองกินปิ้งกบ อืมปิ้งกบก็แซ่บแซ่บ
กบ เนี่ย ปลอดสารพิษนะครับ จักปลอดบ่ปลอดดอกวะ เพราะว่าเอาอาหาร อาหารซื้อเอาหัวอาหาร แต่ว่าพิเศษคือเป็นกบที่เฮาเลี้ยงเองนะครับ
เรื่องเอง ตามที่เขาขายบ่ฮู้ว่าเป็นกบเลี้ยงหรือว่ากบหยัง
กบเลี้ยงทั้งนั้นแหล้ว
บ่
กบ ซุ่มไปไต่บ่มี
อืม เอ้ยหยาบเนาะกบพ่อใหญ่ก็ได้
หืม
หยาบ เฒ่า
อ่าปิ้งปิ้งแห้งโพด
บ่
ปิ้งพอสุกๆนี่กำลังเนื้อหวานนี่กำลังแซ่บ
บ่ฮู้เด้อว่าเคยปิ้งอะปิ้งกบน่ะ
เออปิ้งปิ้งสุกแล้วเอาเลยครับอันอันนี้ก็มันมันแห้ง
เคยปิ้งแต่แนวอื่นน่ะ
หืม
กินกบบ่เคยปิ้ง
ปิ้งปิ้งเป็ดบ่
อืม จ้าปิ้งแห้งๆแบบนี้เอาไป เอาะ เอาะใส่
ปิ้งแล้วไปอ้อมก็แซ่บ
นั่น ออมก็คือข้อยว่าเอาะหั้นแหละข้อยว่าแม่นบ่
อืม อืม
ใส่ผักอิหยังต่างๆ
อืมกรอบเลย <laughs> บ่ได้มังคุมปิ้งกบปิ้งหยังนำกันนะครับคือ แยกกัน ผู้หนึ่งงมหอย <laughs> เปลี่ยนน้ำหอยนะครับถ้าบ่เปลี่ยนมันก็จะตายเนาะ
อืม
ก็คือต้องใส่ใจเขาจักหน่อย อืม เคยกินบ่ผักอะ
บ่
หูเสือเด้
อืม มันยังอยู่ คิดตอนเขาถ่าย เอ็ม วี เพลงอ่ะ ไอ้เคยก็ ให้แตงโมกินอัน
อ่อมกบ
ออมกบ เพิ่นกินเพิ่นบ่หย่ำเลย เพิ่นว่าตีน ตีนอันนี้จับอยู่หน้าเอิกอยู่ขาเอิกอยู่ซะ ทางเอิกก็แซ่บ
เพลงเพิ่นก็ว่าไปเนาะ
อืม
ความเกียรตินาปิ้งปลาตำแจ่วฮะเพิ่นว่า
อืม
คิดฮอดผู้สาว เมนูกบ
เจ้าเข้าไปงมมันเดี๋ยวมันก็ย้านเจ้าแล้วบัดนี้
แล้วมันก็เรื่องเรื่องคือเขา ย้านมันก็จำเป็นเพราะว่ามัน มันไปไสบ่ได้ อืมคำใหญ่ๆพี่น้อง ผักกระโดน ท่วมหัวแล้วผักกระโดนแม่การเพชร ผักกระโดนกับผักกระเดา แม่การเพชรเพิ่นเอามา ให้
อยู่บ่อนั่นมีผักกะแยงเจ้าฮื้อไปใส่หมดแล้ว
ฮื้อขึ้นเทิงโคกพู้นล่ะ
เอ้า
ฮื้อ ฮื้อขึ้นฝั่งมัน
มันบ่ตายติ
ตายก็จำเป็น
เอ้าเจ้าซื้อมาปลูกหั่นเฮ็ดหยัง
อืม มัน
คือบ่ปลูกบ่อนที่เราเปิดน้ำถิ้มหั่นอืมเฒ่าอีหลีบ่อนนั่นน่ะงามงามอะเราปล่อยน้ำถิ้มน่ะ
แถวบ่อน บ่อนปลูกน้ำสิหาผักน้ำมาปลูกอยู่ เห็นบ่
เจ้าซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาเฮ็ดถิ้ม
คนใดสิซื้อมาเฮ็ดถิ้มหมดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดถิ้มมันยังปลูกไว้ฝั่งมัน
มันบ่ตายบ่ฮะ
เอ้า ตายก็จำเป็นก็ยังว่า
ข้อยบอกเจ้าเอามาปลูกอันบ่อนที่เราปล่อยน้ำออกนะอะไรกินตั่วเจ้าเอาไปปลูกฝั่งเดี๋ยวมันก็ตายมันแฮ่งงามข้อยว่าน่ะ
ก็มา อืม ก็ซื้อมาสิบบาทหนึ่งดอก
ปลูกบ่อน บ่อน
คันมันตายคันมันบ่ติดมันก็จำเป็นจักสิว่าจั่งใดเนาะ
บ่อนที่หั่นน่ะอยู่ในบ่อมันติดแล้วอ่าบ่แม่นบ่
มันเหม็น มันติดแล้วมันเหม็น มันเป็นอยู่ในหั้นน่ะ เราก็ แนวใดที่เราจะแก้ไขเราก็แก้ไขไป เราเฮ็ดไปเราก็บ่แม่นว่าเริ่มต้นแบบใดแบบหนึ่งแล้ว ดีบ่ดีกูก็สิปล่อยไว้แบบเก่าบ่ได้ เราต้องปรับปรุงพัฒนา หาจุดดีแล้วก็จุดเสียของเขา อืม ตรงนี้มันปลูกไว้ตรงนี้ดีนะ ดีสถานที่แต่ว่าข้อเสียคือหยัง น้ำเน่าเหม็น แล้วเราบ่ได้กวาดขี้ดินออก เราบ่ได้กวาดพื้น ก็เลยเอาขึ้นฝั่งบัดนี้ เวลาเราปล่อยน้ำเราสิได้ทำความสะอาดพื้นมัน ถ้ามีไร่นาใหญ่ใหญ่คือเขาเจ้า โอ้ย
อืม
จักที่ส่ำข้างบ้านเราเนี่ย ทั้งเบิดเนี่ย อ้อมไปเบิดเลย ปล่อยเบิดล่ะ
กบหั่นบ่
บ่ต้องเปลี่ยนน้ำ
อืม
เอาน้ำธรรมชาติเลย ซื้อมาลงเป็นหมื่นหมื่นตัวเลย หรือว่าคันนั้นก็ ถ้ามี ถ้ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ปล่อยมันออกแบบธรรมชาติเลย
อืม
ฝนตกมาเอฟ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 
ตามเราเดินนี่แหละเนาะ
โอ้ย
คักเลย
มีที่หลายๆคือเขาเจ้าเนาะ อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าบ่บ่มีที่ สำหรับผู้ ผู้มีที่เขาเจ้าบ่คิดอยากเฮ็ดก็มี
อืม
หลายหลายดีเนาะ
แม่น
ก็ยังอ่ะไป ที่พาไปเบิ่งบ้านอ่าแหนแดงอุดรนะฟาร์มแหนแดงอุดรก่อนที่ไปฮอดฟาร์มก็บ่มีหยังเดี๋ยวเลยฟาร์มไปก็บ่มีหยัง
อืม
ขี้ดินติดกันแต่ว่า อันของฟาร์มเข้าไปในหั้นในที่ดินเพิ่นเขียวเบิดมีแต่แนวอยู่แนวกินขายได้พร้อม อื้อหือคักนะครับ
อิ่มแล้ว
มันได้กินจั่งซี้ล่ะเนาะ
อืม
สรุปแล้วเราเราได้ซื้อตั้งแต่มื้ออื่นบ่มื้อนี้
อืม
กับมะเขือ
มะเขือ
มะเขือปลูกไว้ก็บ่จั่งเป็นเบี้ยเนาะครับยามฝนจั่งซี้มันก็ปลูกยากแหน่เพราะว่าเขามัก อั่น หน้าหนาว
หน้าหนาวงามเนาะ
แม่นหน้าหนาวปลูกหยังก็งาม
แต่เมื่อว่าย่านย่านที่หนังมันอันนั้นเนี่ยมันตาว่าชอบ
เฮ้ยเฮ้ยบ่เข้า
เนาะ บ่พอแล้วอิ่มแล้วปิดคลิป
คักครับพี่น้อง กิน ผมกินปิ้งกบอยู่สองตัวเราปิ้งสักตัวสี่บ่
สี่
สี่ตัวบ่อื้อ
แม่น
กินคนละตัว
แม่น
<laughs> ก็เหลือสองตัวนะครับพี่น้องเหลือสองตัวครับป่นเหลือครึ่งถ้วยแซ่บนัวนะครับอ้าว
แม่น มื้อนี้เมนูป่นกบไทยลาวแม่น
<laughs> ครับสมใจอยากสมที่ว่าได้เลี้ยงมันมาเนาะครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารของเรานะครับ
แม่น แม่น
อ่าเพื่อเป็นอาหารเลี้ยงอ่าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่เป็นอาหารของคนหมดนะครับผม
อืม
เอาสำหรับเอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนี้ครับผม
แม่น
การกินอาหารของเช้าวันนี้ฝีมือของเมียลาวนะครับ
ครับ แม่นคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าเราจะถ่ายหยังมาสู่ที่พี่น้องเบิ่งเนาะเอาคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี
ครับ ครับ สวัสดีครับ